นี่คือเสียงปกติแบบไม่ได้ใช้ไมค์นะครับ กล้องที่ผมใช้อยู่นี่ก็คือกล้องของ iPhone นะครับ เสียงก็จะเป็นแบบนี้ครับ ส่วนนี้เป็นเสียงจากไมค์ TNW ครับ ราคาไม่ถึง 400 บาท จะสังเกตว่าบรรยากาศรอบข้างเนี่ยค่อนข้างเงียบนะครับ กว่าเสียงที่ไม่ได้ใช้ไมค์เมื่อกี้ พอไม่ได้ใช้ไมค์ปุ๊บแน่นอน ถ้าเผื่อว่าเราอยู่ในบรรยากาศเงียบๆเนี่ยมันไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเราอยู่ในบรรยากาศที่มีลมหรือมีบรรยากาศอึกทึก หรือในงานคอนเสิร์ตเนี่ยเอาไม่อยู่แน่นอนครับ ยังไงก็ต้องใช้ไมค์แต่ไมค์ที่เลือกใช้นะครับในราคาประหยัดเนี่ยผมแนะนำเลยครับของ TNW ตัวนี้ที่ผมพูดอยู่ตอนนี้อยู่ที่บ้านนะครับอาจจะยังไม่ชัดเจน เดี๋ยวผมกำลังจะไปงานคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตหนึ่งเดี๋ยวจะไปอยู่ในงานเลย แล้วเดี๋ยวจะลองพูดดูโดยใช้ไมค์ตัวนี้นะครับ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ผมอยู่ที่งานคอนเสิร์ตแล้วนะครับ อันนี้เป็นไมค์ราคาเกือบ 4,000 บาทนะครับ เสียงก็เป็นแบบนี้นะ ได้ยินเสียงผมไหมครับ อาจจะได้ยินเสียงผมนะ แต่ว่าก็ยังคงได้ยินเสียงบรรยากาศอยู่ใช่ไหมครับ อันนี้เสียงดังแบบมากเลยนะ ที่ผมอัดอยู่เนี่ยไม่รู้เสียงเป็นยังไงนะ เดี๋ยวต้องลองฟังดู แต่เสียงไม่รู้เสียงจะเข้ามามากน้อยแค่ไหน แต่อันนี้คือไมค์ราคาเกือบ 4,000 บาทนะครับ แล้วเดี๋ยวลองไปดูไมค์ของ TNW ดูว่าเป็นยังไง อันนี้เป็นไมค์ของ TNW นะครับ เป็นยังไงบ้างฮัลโหล test เสียงเป็นยังไงบ้างครับ ได้ยินเสียงผมชัดไหม แล้วเสียงบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง ต้องบอกก่อนนะครับว่าไมค์สองตัวเนี้ยไม่ใช่ว่าอันไหนดีหรือไม่ดียังไง แต่ว่าเรื่องราคานี่ต่างกันแน่นอน แต่ว่ามาถ่ายบรรยากาศคอนเสิร์ตแบบเนี้ยบางทีเราอาจจะอยากได้เสียงของบรรยากาศเข้าไปด้วย แต่ว่าไม่อยากจะให้เข้าไปมากถึงขนาดไปรบกวนเสียงเราพูด เวลาคนฟังก็จะรู้สึกว่ารำคาญเสียงใช่ไหมครับ แต่ไอตัว TNW เนี่ยถ้าเอาไปใช้ในสถานการณ์ที่มีเสียงอึกกระทึกคึกโครมหรือเสียงก่อสร้างพวกเนี้ยผมว่าเป็นไมค์ที่ใช้ได้ดีเลยทีเดียว ในราคาไม่ถึง 400 บาทนะครับ ถ้าสนใจก็สั่งได้ที่ตะกร้านี้ได้เลยนะครับ